สวัสดีครับผมมอสบาร์เบอร์นะฮะ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาตัดผม ทรงรองทรงสูงสั้นนะครับผู้ใหญ่ นะฮะ ขั้นแรกเราก็ต้องหวีนะครับเช็ค ผมก่อนนะครับ ดูแนวผมนะครับ จากนั้นผมจะใช้หวีนะครับเอียงนะครับ45 องศาประมาณนี้เลยนะครับ คลิปนี้ผมจะเร่งความเร็วนะครับจะ ไม่ได้ทำเร็วๆเหมือนคลิปที่ผ่านมานะครับ ตรงหลังใบหูนะครับผมก็ ตัดนะครับแล้วก็ยกรอยนะครับเป็นสเต็ป1 2 3นะครับเพื่อลบขอบนั่นเอง ตรงนี้ผมจะปรับฟันเป็น 0.5 แล้วก็สะบัดขึ้นไปนะครับ ตรงด้านข้างแล้วก็เอียงนะครับ ใช้หวีในการ เก็บงานนะครับบริเวณตรงด้านตีนผมนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับเกณฑ์ก็ ขึ้นสูงหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นรองทรงสูงสั้นนะครับ ตรงนี้ผมก็จะเชื่อมระหว่างด้านหลังกับมุมด้านซ้ายนะครับ ตรงหลังใบหูนะครับตรงนี้เอียงหวี45 องศา นี่ผมจะปรับฟันเป็น 0.5 แล้วก็สะบัดข้อมือนะครับบริเวณตรง ด้านท้ายทอยของลูกค้านะครับ นี้ก็ยกซอยนะครับตามนี้เลยนะครับ ฝั่งด้านนี้นะครับแล้วก็เอียง หวีนะครับตามรูปแบบที่ ผมทำให้ดูนะครับ ตรงตีนผมผมจะเก็บงานอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็ยังเก็บงานไม่ ครบนะครับก็ขึ้นทรงไปก่อนนะครับ เอียงหวีตามนี้นะครับ หัวศีรษะนะครับของลูกค้าค่อนข้างมีหลุม นะครับเป็นหลุมนะครับก็เลย มีรอยเป็นดำบ้างขาวบ้างนะครับ ตรงนี้ก็ตัดเหมือนกันกับฝั่งนั้นนะครับแต่ จะเอียงหวีแนวตรงนะครับหรือจะเอียง45 องศาก็ได้นะครับ ตรงนี้ผมจะบังนะครับมองไม่เห็น ส่วนด้านบนนะครับผมก็จะเริ่มซอยนะครับสั้นนะฮะ ปกติลูกค้าตัด skinhead นะครับแต่ครั้งนี้ผมอยากจะ ตัดรองทรงสั้นให้ลูกค้านะครับ เผื่อลูกค้าชอบนะครับ เพราะว่าปกติตัดแต่ skinhead เบอร์ 2นะครับ สั้นมากนะครับ แต่ทีนี้ลองตัดรองทรงสูงให้ลูกค้าดูเผื่อลูกค้า อาจจะชอบสไตล์รองทรงนะครับ โอเคจากนั้นผมก็จะเก็บบริเวณตรงขอบนะครับ ไล่มานะครับ จากนั้นผมก็จะเคลียร์พื้นที่นะครับปัดเศษผมนะครับ เพื่อดูว่า ส่วนไหนที่ตัดออกไปแล้วและส่วนไหนที่ยังไม่ได้ตัดนะครับ เดี๋ยวเราจะมองไม่เห็นนะครับ จากนั้นผมจะใช้เบอร์1นะครับในการเก็บ รายละเอียดนะครับ เบอร์1จะไม่ได้ปรับฟันนะครับจะเป็นเบอร์1เพียวๆนะครับ แล้วก็ใช้แปรงนะครับเล็กในการปัดเศษผมออกเพื่อดูว่าแนว ไหนที่ตัดออกไปแล้วนะครับเราจะได้มองเห็นชัดเจนนะครับ ด้านหลังผมจะสะบัดข้อมือนะครับสะบัดเป็นแนวเผินๆขึ้นนะครับ เป็นแนวเผินๆนะครับประมาณนี้นะครับ เพราะว่าตอนแรกผมขึ้นด้วยหวีไปแล้วเราก็ไม่ต้องเก็บขอบอะไรให้วุ่นวายนะครับเพราะว่าเราเก็บขอบด้วยหวีไปแล้ว ตอนแรกนะครับ จากนั้นผมก็จะซอยด้านหน้าให้ลูกค้านะครับ ซอยออก นะครับ เพราะปกติลูกค้าตัดแต่ skinhead นะครับไม่เคยตัดทรงอื่นเลยนะครับ ผมเลยอยากจะลองเปลี่ยนแนวให้แกดูนะครับ เป็นลูกค้าประจำนะครับที่ตัดกับเรามา เนิ่นนานนะครับ นี่ผมก็จะซอยนะครับซอยยกนะครับบริเวณตรง ขอบนะครับให้มัน สั้นๆเลยนะครับ ลูกค้าชอบสั้นๆนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับผมก็จะกันขอบแต่ ผู้ใหญ่นะครับลูกค้าเป็นวัยผู้ใหญ่นะครับก็จะไม่ชอบขอบที่มีความคมๆเหมือนกับวัยรุ่นนะครับ อันนี้ผมก็จะไม่กัน ให้เป็นขอบอะไรที่ชัดเจนมากมายนะครับ ด้านหลังผมก็จะสะบัดอย่างนี้นะครับฝั่งด้านนั้นนะครับก็จะกันเหมือนกันนะครับแต่จะไม่ทำให้คมมากนะครับ จากนั้นก็ทำความสะอาดนะครับปัดเศษผม ครับ เคลียร์พื้นที่ ด้านหน้าสำหรับ ใครอยากจะเซตผมให้ลูกค้าก็สามารถเซตได้นะครับหรือไม่เซตก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าเราจะ ตัด ในรูปแบบไหนนะครับตัดเสร็จแล้วเราก็หวีหวีก็จบก็ได้นะครับหรือใครอยากจะ ลอง ฉีดน้ำแล้วก็ลอง ตั้งทรงให้ลูกค้านะครับ เซตนะครับเผื่อลูกค้าชอบก็จะได้แนะนำกันต่อไปนะครับ ด้านหลังก็จะมีพวกลายขนนะครับช่วงนี้ผมงดมีดโกนนะครับงดมีดโกนงดโกนหนวดนะครับไม่ได้ใช้ใบมีดโกนเลยนะครับ ก็มีประมาณนี้นะฮะสำหรับคลิปตัดรองทรงสูงสั้นนะครับถ้าเป็นประโยชน์ยังไงก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามไว้ให้ช่างมอสบาร์เบอร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ